พร้อมกับเรานั่งภาวนา เวลานั่งขัดสมาธิ อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อน ให้ถือว่าการนั่งขัดสมาธินี่แหละ เหมือนกับขึ้นเมืองสวรรค์ เมื่อขึ้นเมืองสวรรค์ได้ก็ไปพรหมโลกได้ ไปพรหมโลกได้ก็ไปสุทธาวาสได้ สุทธาวาสมหาพรหม ไปถึงสุทธาวาสแล้วก็ เปิดประตูพระนิพพานเข้าไปพระนิพพานได้ ฉะนั้นการนั่งสมาธิ ไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ ไม่ได้เลือกพระเณรไม่ได้เลือกว่าอุบาสกอุบาสิกา ผ้าขาวผ้าเขียวยังก็นั่งได้การนั่งนี้เรียกว่าเราเคารพพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้านั่งขัดสมาธิ ใต้ลุกขมูลร่มไม้ ต้นไม้โพธิ์ จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่นั่นเป็นสถานที่ตัด ส่วนตัดจริงๆพระองค์ตัดในจิตในใจ ใจมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้น มันพัฒนาการตัวเองมาโดยลำดับ เรียกว่าเมื่อบุญบารมียังเล็กยังอ่อนยังน้อย ก็บำเพ็ญมาแต่เล็กแต่น้อยเหมือนมดแมงเล็กๆน้อยๆ ตั้งแต่สัตว์น้ำ สัตว์น้ำบางอย่างก็เล็กที่สุดนะ ถ้าใครได้ไปดูริมทะเล จะเห็นตัวสัตว์ชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าเคย ลูกเคยว่างั้น ลูกเคยก็คือลูกกุ้ง กุ้งนั้นลูกมันเล็กๆถ้าเราไปพอในริมทะเลบนลูกกุ้งมันอยู่ เป็นฝาอยู่ นั่นแหละมันพัฒนาการมาตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อย แล้วอยู่ในสัตว์เล็กก็ตามสัตว์ใหญ่ก็ตามมีดวงวิญญาณดวงจิต ดวงจิตดวงวิญญาณนั้น มนุษย์ปุถุชนก็สงสัย ว่าดวงวิญญาณมันมาแต่ไหน มันเกิดมาเรื่อยหรือ ความจริงดวงวิญญาณไม่ได้เกิด มันเกิดมาแล้วก่อนเกิด ก่อนที่จะเกิดมาเป็นคนเป็นสัตว์มันเกิดมาเป็นดวงวิญญาณ แต่เป็นดวงวิญญาณยังไม่ฉลาด ยังโง่อยู่ หลงไหลอยู่ในกิเลสราคะ กิเลสราคะเนี่ยเป็นที่หลงไหลของดวงวิญญาณดวงจิตนั่นแหละ ดวงจิตยังต่ำอยู่ตราบใด กิเลสราคะมันมากท่วมหัวท่วม ตัวของมันหมดจนไม่รู้สึกตัว กิเลสโทสะมันก็ทับถม ดวงวิญญาณอันนั้นก็เป็นขี้ข้าตัณหา เวียนตายเวียนเกิดจนกระทั่งว่าไม่รู้จะว่ากี่ภพกี่ชาติ เพียงนับว่าพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง จะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น จะต้องบำเพ็ญทานศีลภาวนาบารมี เป็นจำนวนอสงไขย จนบารมีแก่กล้าหมายถึงดวงจิตดวงวิญญาณนี่แหละมันกล้าขึ้น กล้าทำบุญ ให้ทาน กล้ารักษาศีลห้าศีลแปดศีล10 227 กล้าฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งภาวนา กล้าอยู่ในป่าในเขาในถ้ำไม่กลัวตาย เมื่อดวงวิญญาณอันนี้มันกล้าขึ้นมาโดยลำดับลำดับ จนเป็นพื้นฐาน ตั้งใจบำเพ็ญ จะให้ได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องเป็นได้แต่เป็นเวลานาน แต่พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีอยู่สองนัยยะ คือนัยยะหนึ่ง ตอนปรารถนาด้วยตนเอง แล้วก็บำเพ็ญทานรักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมมาโดยลำดับ จนกระทั่งอินทรีย์บารมีแก่กล้า จึงจะได้รัฐพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง จึงจะตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญไปถึงขั้นเป็นพระพุทธเจ้าได้ ถ้าลำพังแต่ตัวคนเดียวคำว่าบำเพ็ญบารมี ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนานั้นมันเป็นการหนักหน่วง คือมันกิเลสในใจนี่แหละมันไม่ยอมให้ทำให้ปฏิบัติ ดวงจิตดวงวิญญาณอันนี้มันยังต่ำ ฉะนั้นเราต้องบำเพ็ญตั้งใจ ปฏิบัติ บางคนก็ว่า ไม่นั่งขัดสมาธิก็ได้กระมัง นั่งอย่างไรก็ได้ อันนี้เรียกว่า คนนั้นยังไม่รู้ไม่เข้าใจ เข้าใจว่าทำตามสบายใจของตัวเองแล้วมันก็จะสำเร็จมรรคผลไป ไม่มีข้อแก้ไขในใจในตัว คนเราจะละชั่วทำดีนั้นจะต้องมีน้ำใจ เข้มแข็งขึ้นมา ทำไมอย่างนั้นมันก็ละความชั่วไม่ได้ จิตใจมันจมไปอยู่ใน อยู่ในกิเลสราคะโทสะโมหะ อวิชชาตัณหา ไม่ยอมเงยหน้าดูฟ้าดูดินอย่างมันหลงไปตามความหลงของตัวเอง ดังนั้นเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เรียกว่าเป็นการดี บุญบารมีแก่กล้าขึ้นมาพอสมควร มนุษย์สปฏิลาโภการเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ ชื่อว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าได้ลาภอันประเสริฐนี่มาแล้วเราไม่บำเพ็ญอีก ก็อยู่แค่มนุษย์นะ มนุษย์นี่ก็ยุ่งยากไม่ใช่ของเล่น เพราะเป็นคนมันก็กิเลส มากกว่าคน มันหลาย ฉะนั้นโบราณท่านจึงกล่าวไว้ว่า กิเลสมันมี1,500ตัณหา108ท่านว่าอย่างนั้น คือว่ามันมีเยอะแยะไม่รู้ว่าจะว่าอย่างไร แต่มันจะมากเท่าไรเท่าไรก็ตาม ให้พากันตั้งใจ สมาทานศีลธรรมกรรมฐานด้วยจิตใจของตัวเอง ไม่ยอมปล่อยให้เป็นไปตามอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะ ถ้าปล่อยไปตามนั้นแล้วก็เรียกว่า ตกต่ำ หลง เป็นคนก็กลายเป็นสัตว์ได้ อย่าเข้าใจว่าเป็นคนแล้วก็ เป็นคนเรื่อยไปสูงเรื่อยไป แต่ถ้าภพใดชาติใดเมื่อใดเราประพฤติปฏิบัติไม่ดี ทำไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดี มีแต่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ระยะนั้นจะต้องต่ำ ตกเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานก็ได้ แม้จะเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนแล้วก็ตาม ถึงขั้นเป็นมหาเศรษฐีมีเงิน80 โกฏิ10 ล้าน สมัยโบราณ มีเศรษฐีคนหนึ่ง แกไม่ค่อยเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า หาเรื่องขัดข้านพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ว่าตัวเองเป็นคน มีเงินมีทองมีทรัพย์มีสิน มีอำนาจวาสนา เห็นพระพุทธเจ้าว่าไม่ดีสู้ตัวไม่ได้ คอยติเตียนพระพุทธเจ้าอยู่ทุกวันเวลา แล้วก็หารู้ไม่ว่าตัวเกิดมาเป็นคน มันต้องมีเวลาตาย เมื่อแก่ชรามาก็ เกิดตายขึ้นมา เศรษฐีนายนั้นตายแล้วก็ไม่รู้จะไปที่ไหน เลยมาเกิดเป็นนก สุนัขขาหมาบ้าน เฝ้าบ้านให้ลูกเศรษฐี ธรรมดาเศรษฐีนั้นเวลาพ่อแม่ตายแล้วก็ ผู้ใดเป็นทายาทมีลูก ก็ให้ลูกนั่นแหละเป็นเศรษฐี พอลูกเป็นเศรษฐี หมาตัวไอเศรษฐีก็มาเกิดเป็น หมาเป็นสุนัข มาเฝ้าบ้านให้ลูกชายอีก แต่ลูกชายก็ไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองมาเป็นสุนัขในบ้าน เข้าใจแต่ว่าตายแล้วก็สูญ เหมือนคนสมัยนี้บางคนว่าตายแล้วมันก็สูญไปเป็นอะไรต่ออะไรไปแล้วไม่ต้องมาอีก ตายครั้งเดียวก็แล้วจะกินจะอะไรก็ทำไปตามเรื่อง อันนี้แหละ คำพูดความเห็นอย่างนี้แล้วเหมือนสุนัขขาหมาเฝ้าบ้าน ทีนี้วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็มา พิจารณาสัตว์โลก ก็ไปเห็น ลูกเศรษฐีที่ตายไปแล้วมาเป็น เศรษฐีแทนพ่อ ลูกเศรษฐีเป็นคนมีบุญบารมี พอที่จะสั่งสอนได้ วันหนึ่งพระองค์ไปโปรดสัตว์ไปบิณฑบาตกลับมา ก็พอดีผ่านหน้า หอปราสาทของเศรษฐี หมาเศรษฐีก็เลยมาเห่า เห่าวงวงตามภาษาหมา ทีนี้พระองค์ก็ มุ่งหวัง เพื่อจะได้โปรดลูกเศรษฐี พระองค์ก็แสดง วาจาออกมาว่าดูก่อนเศรษฐี เมื่อท่านยังเป็นมนุษย์เป็นเศรษฐีอยู่บ้านหลังนี้ ก็ด่าให้เราตถาคตไม่รู้ว่าจะด่าว่าอย่างไร จนตายแล้วก็มาเป็นสุนัขมาเป็นหมานี่ ก็ยังไม่หยุดไม่หย่อนยังมาด่าให้เราตถาคตอีก จะกัดแข้งกัดขา อย่างทุกอย่าง พอว่าอย่างนั้นตรัสอย่างนั้นข่าวนี้ก็ขจรทั่วไปในเมือง เหมือนสมัยนี้ที่เขาพิมพ์หนังสือพิมพ์ออกมา ข่าวต่างๆก็อ่านดู อยู่ในหนังสือพิมพ์ แต่นี่ข่าวที่ว่าเศรษฐีของเมืองนั้น ตายแล้วมาเป็นสุนัข มันเป็นไปได้หรือ ทีนี้ข่าวนี้ไปเข้าหูลูกชาย ลูกชายก็เกิดไม่พอใจ พ่อของเราเป็นเศรษฐีจะมาเกิดเป็นหมาได้หรือ ไม่มีทางเป็นไปได้ ทีนี้ก็จะทำอย่างไร ต้องไปถามพระพุทธเจ้าจึงจะรู้ว่าอย่างนั้น ความไม่พอใจขัดเคืองขึ้นมาในใจ ไปถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ได้ ท่านได้ ว่าพ่อของ กระผมเป็นสุนัขหรือ ถูกแล้วว่าอย่างนั้น ก็แกเป็นจริงๆวันนั้นก็พอดีมาเห่าเรา ตถาคต แต่ว่าข้อเท็จจริง ท่านเศรษฐีต้องทำอย่างนี้จึงจะรู้จักว่าเป็นพ่อของตัวเอง คือให้ปฏิบัติหมาตัวนั้น เอาใจใส่ จัดที่นอนให้มีอาหารให้มันกิน ตามสะดวกสบาย จนมันสนิทสนมคุ้นเคย จึงค่อยกระซิบถามที่หูของหมานั้นว่า พ่อได้เอาทรัพย์สมบัติ ฝังไว้ในดินที่ไหนบ้าง บอกลูกด้วย จะได้ไปขุดเอามาใช้ดีกว่าทิ้งไว้ในแผ่นดิน คอยถามอย่างนี้กับสุนัขตัวนั้น ทีนี้เมื่อมันคุ้นเคยเรามันก็ พาไปแล้วมันไม่พูดดอกหมามันได้แต่เห่า มันพาไป ธรรมดาคนโบราณนั้นทรัพย์สินเงินทอง เป็นของ ไม่เปื่อยเน่าเขาก็ไปฝังดินไว้ใส่ไหไว้บ้าง หมามันก็ไปตะกุยที่นั่นที่นี่ให้เห็น เศรษฐีก็ไปขุดตามหมา บอกนั่นแหละ มันไม่พูดบอกแต่มันเอาเท้าเขี่ยเขี่ย พอเศรษฐีมันตายแล้วจิตมันไม่ตายยังมีอยู่ มาเป็นหมา เศรษฐีก็ไปขุดได้ของเยอะแยะ มันตะกุยที่ไหนก็หมายไว้หมายไว้ไปขุดได้ เป็นเงินเป็นคำเป็นถาดโถโอไตอันใดที่มันไม่เสีย จึงรู้ว่าพ่อเราเนี่ยมาเป็นหมาแต่ดูนี่ไว้นะ เพราะบ่เชื่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ไหว้พระสวดมนต์ ไม่นั่งกรรมฐานภาวนาไม่นั่งขัดสมาธิ ผลที่สุด ก็มาเป็นสุนัขอย่างนี้เนาะแกก็ตั้งอกตั้งใจมัน ต่อมาก็ทั้งจนได้ตักบาตรใส่บาตรพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวก เป็นประจำนี่แหละคนเรานะ จะไปถือว่าเราดีเราเด่นคนเดียวไม่ได้ ต้องมีศีลมีธรรมมีคำสั่งสอน ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ เราเกิดมาเป็นคนถ้าไม่ทำดีมันไปเป็นชั่วก็ได้ ถึงขั้นเศรษฐีไปเป็นสุนัขก็ยังมี มากมาย เป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานตกนรกเหมือนพระเทวทัต อันเรื่องบดีมันเป็นไปได้งั้นเราอย่าให้ตัวเราใจเราตกไปในอารมณ์ ที่ต่ำให้มันสูงขึ้น ภาวนาพุทโธทุกลมหายใจ เอาจิตเอาใจของเราให้ได้ ได้ปล่อยปละละเลยไปเลื่อนลอยไปตามกิเลสเป็นทุกข์เปล่าๆตายไปเป็นปูเป็นปลาเขาก็เอามากินเห็นหมดในโลกนะ เป็นหมูเป็นไก่ เขาก็เอามากินเป็นอาหาร มนุษย์มันก็กินไปเรื่อย ถ้าเราทำบดีไปเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ก็ได้ใช่ว่าตายไปให้เขากินเนื้อกินหนังของตัวเอง ก่อนจะกินเขาก็ฆ่าให้ตายก่อน ก่อนจะถึงตายเนี่ยมันไม่ใช่เล่นเรื่องน้อยเป็นทุกข์เป็นร้อน เขาฆ่าหมูดูไม่ได้ร้องไปตามเรื่อง ฉะนั้นผู้ใดไม่อยากเป็นคนชั่วคนต่ำเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาในพรรษาปีนี้ให้มันเจริญขึ้น ให้มันก้าวหน้าไป อย่าเพียงแต่พูดเล่นหัวสนุกเพลิดเพลิน ดีอกดีใจอยู่กับหมู่คณะ หรือว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันพาให้ จิตใจผูกพันอยู่ในวัฏสงสาร ถ้าเราภาวนาพุทโธภาวนาตายทุกลมหายใจ เข้าออกจิตใจมันก็จะได้ฟื้นฟูขึ้นมา ภาวนาให้จิตใจให้มันดีขึ้นเจริญขึ้น เมื่อใจมันดีขึ้นเจริญขึ้นก็เรียกว่า พ้นจากความเป็นมนุษย์ก็ได้ไปสู่สวรรค์เทวโลก พ้นขึ้นไปจนถึงพรหมโลก จนมารู้แจ้งในหลักอริสัจธรรมทั้งสี่ เห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายวาจาจิต ของตัวเอง แล้วจิตใจมันก็จะได้พ้นออกจากรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลอันนี้ให้ได้ ถ้ามาอย่างนั้นแล้วก็ คิดไปในอารมณ์ต่ำ ไม่ว่าผู้บวชใหม่บวชเก่ายังก็ให้ตั้งใจขึ้นมา ไม่เพียงแต่ว่าบวชตาม ประเพณีพ่อแม่บวชให้พ่อบ้างให้แม่บ้างตามใจ พ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เพียงพอ เมื่อเราได้มาบวชเราก็ให้ปฏิบัติให้มันดีขึ้น ดีไม่ดีมันรู้ได้โดยตนเอง ถ้าเราปล่อยปละละเลยไม่ภาวนาทุกลมหายใจ จิตมันก็ต่ำไปอารมณ์ ต่ำก็คือมันหลงไปตามกิเลส กิเลสนั้นไม่ใช่ไม่รู้มันรู้อยู่ แต่มันเลิกไม่ได้ละไม่ได้ถ้าไม่ภาวนาไม่ รักษาศีลภาวนามันไม่มองเห็นตัวกิเลส เลยมันเป็นตัวตนเป็นตัวเราของเราตัวกูของกูเลยค่ะ บำรุงบำเรอตั้งแต่ร่างกาย สังขารอันเดียว จิตมันก็ต่ำลงไปเรื่อยไป ฉะนั้นดวงวิญญาณอันนี้มันก็เลยตกต่ำไป ฉะนั้นให้พากันตั้งอกตั้งใจ ให้จิตใจมันตื่นขึ้นรู้สึกตัว ไม่นิ่งนอนใจ จึงจะเจริญก้าวไปข้างหน้า การทำการปฏิบัตินั้นท่านว่าต้องมีความเพียร มีความอดความทน
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์